สวัสดีครับวันนี้มาดูคุณยายถอนผักเนาะน้องกินเต็มจะเอาไปขายเนาะทุกคน นี่มีผักโหมน้อยแล้วก็ผักคะน้า แล้วก็อะไรอีกเนาะทุกคนเออในนี้ก็จะมีแตงค้าง นี่ถอนไปขายนะทุกคนกำละสิบกำละห้านี่แหละทุกคนขายปนๆกันไปพอได้พอได้เงินเนาะทุกคนนี่ ต้นสวยๆต้นใหญ่ๆเลยทุกคนนี่ถอนออกมาแล้วนี่ อันนี้ก็เหลือไว้ทุกคนเหลือไว้ขายอีกขายเรื่อยๆนะทุกคน นี่ขายไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่ ทุกคนจะพาไปดูอะไรนะมะเขือต้นน้อยๆมีลูกแล้วทุกคน มีลูกแล้วนะ นี่สองลูกเลยอึ๊บนี่ อันนี้มะเขือเนาะอันนี้มะเขือต้นเล็กนะทุกคนกำลังปลูกใหม่ๆเนาะ อัน อันนี้ก็มะเขือต้นใหญ่นะทุกคน มีดอกมีลูกนะทุกคนนี่อันนี้หอมแบ่งนะทุกคนอันนี้หอมแบ่ง อันนี้เป็นหอมแบ่งมะม่วงนี่นี่ทุกคนลกไปขายนะทุกคนเราจะพาไปดูฝั่งนู้นนะทุกคนโหทุกคนคณะคันเอ้ยไม่ใช่สิกวางตุ้งเออกวางตุ้งแถวนี้ต้นใหญ่มากเลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นี่ทุกคนเออแตงค้างนะทุกคนปลูกตอนวันพ่อนะทุกคนนี่นี่คนใดน้องกินเต็มก็มาถอนผักนะทุกคนอันนู้นคือกล้วยนะทุกคน นี่จะพามาดูหน่อไม้นะทุกคน นี่อันนี้ต้นไผ่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ออกล่างนะทุกคน จะพามาดู นี่กำลังออกก็มีนี่ อันนี้ก็จะใหญ่แล้วนะทุกคนนี่ นี่ เยอะแยะเลย นี่คือแหนง แหนงถ้าแหนงใหญ่แล้วก็จะเอาอยู่นะทุกคน นี่ นี่อู้ทุกคนหน่อใหญ่ๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแหนงเล็กๆนะทุกคน นี่นะทุกคนตรงนี้ก็หน่อเหมือนกัน นี่ นี่ก็หน่อเหมือนกันทุกคน นี่ พื้นดินชุ่มๆเขาก็ออกดีนะทุกคน ลูกค้าสั่งเยอะๆนะทุกคน สั่งเยอะมากทุกคน นี่ นี่ทุกคน เป็นกล้วยนะทุกคนกล้วย ต้นกล้วยลูกกล้วยนี่แหละทุกคน พาไปดูตรงนู้นนะทุกคน อันนี้มะม่วง มะม่วง อันนี้น่าจะ ฟักทอง อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักขะหรือชะอมนั่นเอง ผักขะหรือชะอมนั่นเอง นี่ อันนี้ต้นไหนหนาเอ้ย ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ทุกคนขออภัย ต้นหนักนี่ หรือขนุนนั่นเองหรือต้นขนุนอันนี้ลูกมะพร้าวนะทุกคน อันนี้ ผักหนอก อันนี้ต้นมะละกอปลูกใหม่ ยังไม่ยังไม่ออกลูก อันนี้มะม่วงปลูกใหม่ หน่อไม้ นี่ทุกคนแหนง มันห้านาที ทุกคนมันห้า อ่ะเจอชะอมหรือผักขะอีกแล้ว อันนี้ผักชีใบเลื่อยนะทุกคนผักชีใบเลื่อย อันนี้ฟักทอง ฟักทองเหมือนกัน นี่ทุกคนยายน้องกินเต็มก็ไปล้างแล้วนะกำลังล้าง อันนี้คะน้าเนาะ ผักชี จะพาไปดูกวางตุ้งยักษ์ นี่ทุกคนกวางตุ้งยักษ์ ยักษ์มาก ผักชี นี่ อันนี้ผักกาดนะทุกคนอู้อย่า เอาอันนี้ออกนะทุกคน นี่ทุกคน นี่ทุกคน อันนี้พริกนะทุกคน น่าจะพริกขี้หนูหรือเปล่าทุกคน อันนี้ก็พริกเหมือนกันนี่กำลังออกดอกเลย มะเขือทุกคนโซนนี้ก็จะเป็นมะเขือเนาะยาวไปนู่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น กวางตุ้งใช่กวางตุ้งน้อย เป็นอีกแปลงหนึ่งเนาะทุกคนอันนี้แปลงนี้แล้วก็มีแปลงนี้ ก็จะยาวยาวยาวมานี่เลยทุกคน นี่ นี่นะทุกคนล้างเสร็จแล้วพร้อมเอาไปขาย ทีนี้ก็ไม่มัดนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้กับน้องกินเต็มก็จบไปแล้วนะทุกคน ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆนะทุกคนบ๊ายบาย